หม่อมจับอยู่ไส
หอยไปเฮ็ดลง ไปเฮ็ดที่แข่งน้ำซอยอาจารย์ ไปเฮ็ด แทงน้ำอยู่วัดป่าลานโพ อาจารย์เสน่ห์ เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำแท่งน้ำ หากันไปซอย พระวัดถ้ำแน่วัดนั้นวัดนี้แน่ ไปมื้อวานนี่บ่มื้อวานหรือมื้อมื้อก่อนนี่ไปมื้อก่อนนี่ มื้อวานหรือมื้อก่อน มื้อก่อนนี่ยามมื้อแลง มื้อวานบ่ได้ไปบิณฑบาตยามมื้อเช้า บ่ได้ลงเมื่อย หม่อมจับ ไปจักรูปหลายรูปอยู่ดอกวัดถ้ำแน่วัด นั่นวัดนี้แน่ เคยไปอยู่บ่แม่พาวัดลานโพ บ่เคย สังขะ อยู่สุรินทร์ อยู่แถวแถว หลวงพ่อ อยู่แถวแถวส่องสะงำนี่นะอยู่บ่ไกลจากแถวแถวนี้ หลวงพ่ออันอิหยังล่ะหลวงพ่อสวงปู่สวง แถวแถวนั่นล่ะ ร้อยเขตติดต่อกับศรีสะเกษ บ่ไกล ปานใด วันที่ แปด มื้ออื่น ประมาณห้าโมงเที่ยงนี่ล่ะ ไปร่วม งานปฏิบัติธรรมอยู่โนนจิกวาริน ไปนอนคืนหนึ่ง ร่วมกิจกรรมยามมื้อเช้าวันที่เก้า แล้วก็กลับมางานปฏิบัติธรรมบ้านม่วงอาจารย์สงกรานต์ ยามมื้อแลง ร่วมกิจกรรมนำเพิ่นยามมื้อแลงแล้วก็กลับเลย บ่ได้นอนคืนอยู่บ้านม่วง ยามมื้อเช้าก็จังวันวันที่สิบพู้นจั่งสิได้ไปบิณฑบาต อยู่วัดอยู่บ้านเฮา วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองก็เป็นวันมาฆะบ่ วันพระใหญ่ วัน มาฆบูชา ช่วงนี้ก็งานแน่เด้อ งานช่วงเดือนกุมภามีนา เมษางานปฏิบัติธรรม งาน งานงานนี่แน่ พอดีอยู่ ไปหันมานี่แน่บิณฑบาตกะ บางเทื่อก็บ่เห็นก็ถือว่าบ่เห็นก็ถือว่าบ่อยู่เท่านั้นล่ะ แม่ใหญ่ถามแซวมื้อเช้าไปไสหมู่บ้านนี่ขะน้อยเอ้าก็มีองค์เดียว คันบ่สำบายก็บ่ได้ใส่ คันบ่ได้ไปบิณฑบาตคันเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สำบายก็บ่ได้ไปบ่เห็นแล้วก็แล้วดอกบ่ต้องจมดอกซั่นดอก <laughs> เตรียมอาหารไว้ เตรียมอาหารไว้บักหลาย ไว้แต่ใส่บาตรครูอาจารย์ ไปมื้อนี้ ไปมื้อนี้ ทบสองเลย เตรียมไว้เมื่อวานบ่ได้ใส่ใส่เพื่อมื้อวานนี่นำว่าซั่นโอ้จังซี่ก็มี <laughs> พ่อใหญ่แม่ใหญ่ บางคนก็ เออ ก็เอากลับไปกินคือเก่าแหล้วบ่ได้ใส่เนาะ กลับไปกินกลับไป เลี้ยง ครอบเลี้ยงครัวคือเก่า ใส่บ่บ่มาก็บอกแน่นะ ลางเทื่อมันก็บ่ได้บอก มันกะทันหันลางเทื่อก็บ่สำบายลางเทื่อก็ ไปหันบ่ได้บอก บ่เห็นก็คือบ่ได้ไปจอบเอาแต่ว่าส่วนหลายก็สิบอกอยู่ดอกเมื่อใดมีงานมีการมี มีงานมีกิจนิมนต์ จังว่าถามแม่ใหญ่ยายอยู่มื้อเช้านี่ ถ่าอยู่บ่เมื่อวานนี้ บ่ได้ถ่าแล้ววะเห็นอยู่ใน โทรศัพท์อยู่เขาเห็นในโทรศัพท์อยู่แล้วว่าแม่ใหญ่ <laughs> แม่ใหญ่ แม่ใหญ่แม่ผา มาลัดบิณฑบาตมาลัดใส่บาตรอยู่ไกลแน่ ก็พอดีล่ะ หลาน ลูกหลานจูงมา เห็นมาต่างมา ฟิงแดดเนี่ยมาเปิดหูเปิดตาเนี่ยออกมาอยู่ข้างนอกก็สิ อยากไล่เสียงรถแน่เลยเนาะแม่บ้านเนาะ
บ่ออกมาเลย
อยู่ใน เฮือนสองหลัง อยู่หัน หลังเก่ากับหลังใหม่ อยู่นำกันครอบครัวใหญ่ ลูกสองผู้หนึ่งว่าได้เมียได้เนาะ ผู้น้อย
ผู้น้อยได้เมียแล้วหนีจาก
เออผู้น้อยก็ได้ล่ะก็ธรรมดาดอกคนกูมือนี่
ร่วงขนาด
เด็กน้อยกูมือนี่ธรรมดา ว่าตาก็หูจัก เอาชีวิตรอดของเขาไปดูแลเบิ่งกันแน่ก็เป็นเรื่องธรรมดา <laughs> เออ เป็นกันไปซ้ำ เปิดแห้งซ้ำอยู่น้ำกัน ดูแลกันไป ครอบครัว เห็นเขา แม่นสิอันจังได้ก็สร้างกันเห็นเขา อันนั้นก็สำบายใจนะผู้เป็นพ่อเป็นแม่ แม่นสิบ่จักความแน่แต่ว่าก็ ส่ำหนึ่งก็พอสำบายใจเห็นเขาอยู่ดีมีสุขเห็นเขา ไปปกติธรรมดาหาอยู่หากินได้แน่บ่ได้แน่ ตามอำนาจวาสนาของไผของมันอยู่ดอกของมันนี้ ของเฮาก็มีของเฮาของเขาก็มีของเขาอยากให้ เฮาอยากนี่ก็เป็นเรื่อง ดีอยู่เด้ สำหรับคนในครอบครัวพี่น้องต่างๆจำแม่นี่แหละแม่พ่อแม่นี่แหละอยากให้ลูก อยู่ดีมีสุขมี คือบ้านคือเมืองเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดา <laughs> นี่คือความต้องการความอยาก แต่ว่าความเป็นจริงกับอำนาจวาสนาบุญของไผของมันอยู่เด้ของมันนี่ มันขับเคลื่อนของมันอยู่ เป็นบุญบุญของไผของมันอยู่ กรรมกับของไผของมันคือกัน <laughs> ตัวเฮาอยากตัวเฮาต้องการก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งตัวความเป็นจริงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง จึงว่าเฮาต้องทำความเข้าใจมันก็จังสิบ่หนัก หนักใจ แม่นสิมีอยู่ในใจอยู่มันก็บ่หนักดอกคนถ้ามันมีธรรมถ้ามันมีปัญญา ถ้าคนบ่มีปัญญาบ่มีบุญนี่เอาง่ายๆซะบ่มีบุญนี่บ่มีปัญญานี่ แม้สิสุขสำบายมีเงินมีทองมีการมีงานปานใดก็ลำบากคิดบ่ถูก คิดบ่ถูกคิดผิด มีงานบักดีหนึ่งเห็นบ่พวก เจ้าคนนายคนเขา เขาเดือดร้อนเขาลำบากเพราะว่าหยังเขาคิดบ่ถูก อัตตาตัวตนทิฏฐิมานะสูงบ่ บ่มีจิตใจที่มีธรรมพอ อยู่ด้วยความลำบาก อยู่ด้วยความโลภ อยู่ด้วยความโกรธ อยู่ด้วยความ ทะยาน มันก็เลยบ่สำบายบ่สำบาย บ่สำบายความร่ำรวยมันก็เป็นสาเหตุให้ความสุขอย่างหนึ่งอยู่เด้มีเงินมีทองเนาะ มันเป็นเองมันอยู่เด้ มีปัจจัยเงินทองอยู่ในบัญชีอยู่ในถุงอยู่ในทรัพย์สินทรัพย์สมบัติต่างๆเฮ็ดให้เฮาอุ่นใจสำบายใจ ช่วยเหลือให้เฮาใช้ชีวิตไปโดยความง่ายสะดวกได้หลาย แต่ว่าก็บ่ถึงที่สุดขึ้นอยู่กับความคิดกับปัญญานำกับบุญนำ สันคนรวยเขาก็มีความสุขเบิดนั่นแหล้วคนมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติ คนบางคนนี่เป็นหมื่นๆล้านที่ดินนี่เป็นพันๆไร่ เขาก็ยังเดือดร้อนเขาก็ยังทุกข์อยู่เพราะว่าหยังเพราะว่า คิดบ่ถึง คุณธรรมบ่ละบ่มีพอ ความเดือดร้อนความ อ่า ร้อนจิตร้อนใจมันหลาย จังว่าตัวนี้มันมันมันสำคัญนะมันสำคัญแต่ว่าเฮาก็บ่ปฏิเสธทรัพย์สมบัติดอก อ่าเพราะว่ามันประกอบกันแต่ว่าในที่สุดแล้วมันก็อยู่กับวิธีคิดวิธีดำริวิธี การกระทำทางกาย การ กระทำคำพูด หรือว่าแม้กระทั่งความคิดนึกปรุงแต่งในใจ เหตุให้เจ้าของสำบายใจได้มากน้อยเพียงใด บางคนแฮ่งรวยแฮ่งทุกข์เด้ทุกข์ก็บ่เห็นปานใดดอกนัวตั้งแต่ เห็นบ่ บางคนตั้งใจมันลุกมันมัน มันอันเขาเอิ้นว่าตั้งตั้งใจอยากได้หลาย เขาเอิ้นว่าตัณหาซะความโลภเขาครอบงำตัณหาเขาครอบงำ เหตุงานก็เป็นความดีอยู่เด้เขาตั้งใจขวนขวายทำการทำงาน แต่ว่าโดยความตัณหามันขับเคลื่อนในใจหลาย ความต้องการมันมากจนเกินไป ผลลัพธ์มันออกมาบ่เท่าที่เจ้าของอยากได้หรือว่าต้องการมันถูกดีล่ะ เฮาตั้งใจสิเอานั่นเอานี่นี่ตั้งใจเฮาก็ตั้งใจลงแรงเฮ็ดแต่ว่าผลลัพธ์มันบ่ได้ดังความคิด ก็ง่ายๆคือกำไรมันบ่ได้หลายเฮาต้องการสิเอา อาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่นเฮาสิเอาแสนหนึ่งจังซี่ หามันได้หมื่นหนึ่ง <laughs> เฮาก็เสียใจว่าซั่นนะทั้งๆที่ก็ได้กำไรอยู่เด้ แต่ว่ามันได้น้อยกว่าสิ่งที่เฮาต้องการมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่บ่สำบายใจทุกข์ใจ นี่ลักษณะของ ความอยากมันสิเล่นงานใจเฮาได้จังซี่ ทั้งๆที่เฮาก็บ่ได้เสียหายหยังเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้กำไรอยู่เพียงแค่ว่ากำไรนั้นมันน้อยกว่าเฮาคิด มันก็เลยทะยานขวนขวาย ใจเฮามันก็เลย บ่ได้รับช่องว่างของความ ของความเย็นความสงบระงับ นี่ถ้าเฮามีพื้นที่ตรงนี้ถ้าเฮาทำความเข้าใจ ได้กำไรหลายหาเงินปีหนึ่งปีหนึ่งได้หลายนี่ดี ดีน่าสรรเสริญน่ายกย่องน่าดี แต่ว่าความคิดทั้งในเฮาก็ต้องว่างช่องว่างไว้นำในเมื่อมันบ่ได้สิ่งที่เฮาต้องการเฮาก็ต้อง เฮาก็ต้องทำใจคือกันเฮาก็ต้องรู้จักวิธีวางใจคือกัน เฮาก็สิเฮาก็สิพิเศษกว่าคนทั่วไปจังว่าคนปฏิบัติธรรมคนเขาวัดฟังธรรมให้ทานคนให้ทาน คนรักษาศีลภาวนานี่ต้องมีความปัญญาต้องมีพิเศษหลายกว่าคนทั่วไป เรื่องร่างกายสังขารคือกันเด้ คือจังคนวัดคนว่าคนเฮานี่คือจัง คือจังย่านตายกว่าหมู่ก็ก็คนทั่วไปนะ มาเฮ็ดเพื่อนี่เพื่อ เพื่อน้อมถึง ความตายหรือว่าน้อมถึงระลึกถึงชีวิตที่มันบ่เที่ยงอยู่แต่ว่าคือจังเฮาย่านแฮงอะนะ ทั้งๆที่เฮาก็บ่ได้ย้านดอกเฮาทำความคุ้นเคยกับมันซื่อๆ เพื่อว่าละนั่นหรือว่า เวลานั้นมาถึงเฮาสิบ่ได้กลัว เฮาก็สิมีจิตใจที่ตั้งมั่น รักษากุศลธรรมไว้เพื่อการทำดีของเฮามัน เฮาเฮ็ดอยู่ตลอดนะเฮาเป็นคนเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่จิตใจเมตตากรุณาจิตใจดีเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ทำบุญทำทานรักษาศีล สวดมนต์เจริญจิตตภาวนาอยู่เป็นนิจ นั่นล่ะคือเฮาทำความคุ้นเคยทำบุญกุศลไว้หลายๆเพื่อ เพื่อให้มันเก็บสะสมพลังแห่งกุศลไว้เวลาที่เฮาจวนโตมาเจ็บไข้ได้ป่วยมาแก่ชรามาหรือว่าจวน ชีวิตถึงบทสุดท้ายมา ม้วนพลังกุศลนั่นล่ะมันมาร่วมเฮ็ดให้เฮาบ่ประมาบ่ประมาบ่กลัวมีความ ตั้งมั่นมีความอาจหาญเพราะว่า บอกง่ายๆซะ ไปเฮาก็สิไปดีนะใจเฮามันสูงนะเฮาก็บ่ย้านนี่ลักษณะของการบำเพ็ญไว้มันสิเป็นจังซี่ คนทั่วไปเขาก็มองผิวเผินว่า ว่าเฮาคือจัง ตายไปแล้วก็แล้วตัว อยู่ในชาตินี้ อยากหยังก็เฮ็ด ต้องการหยังก็ทำ ใช้ชีวิตให้มันสุดเกิดชาติเดียวตายชาติเดียวลางคนคิดผิดแฮงอะนะ อันเฮ็ดดีใครอยู่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยากกินอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดทำหยังก็ทำไปโลดชาติเดียวว่าลางคนคิดไปจังซั่น ถ้าเฮ็ดดีก็ดีอยู่มันเฮ็ดบ่ดีติเนาะมันก็เลยเป็นการ เป็นกรรมเป็นเวร เป็นกรรมเป็นเวร กรรมเวรนี่ก็ผลจากการกระทำเด้ บ่ต้อง บ่ต้องไปคิดให้มัน อ้อมโลก บ่ต้องไป บ่ต้องไปคิดให้มันอ้อมโลกนะการกระทำจังไดนั่นล่ะคือกรรม คือจังเฮาเฮ็ดนี่เฮ็ดดีนี่มันก็เป็นกรรมดีของเฮา อ่าลางคนก็ขอน้อยเฮ็ดดีอยู่ไปยังชีวิตคือมีแต่ปัญหาขอน้อยก็ทำบุญทำทานเฮ็ดดีอยู่ เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่เลี้ยงดูบิดามารดาอยู่ไปยังขอขอน้อยก็คือทุกข์แท้ ขอน้อยก็คือเจ็บไข้ได้ป่วยแท้ขอน้อยก็คือมีแต่เรื่องให้คิดมีแต่ปัญหาแท้ นั่นมันก็เป็นการกระทำของเฮาคือกันเฮาทำบ่ถึงที่สุดแห่งทุกข์มันก็มีทุกข์มีปัญหาเป็นปกติ เกิดขึ้นมาเป็นหยังคือเจ็บไข้ได้ป่วยแท้มันก็เป็นการกระทำของเฮาคือกัน ผู้ใดเกิดขึ้นมาแล้วสิสิแข็งแรงไปตลอดมันก็มีเจ็บไข้ได้ป่วยหนักบ้างเบาบ้าง สุขภาพร่างกายแข็งแรงสังขารเนาะมันก็เสื่อมไปเสื่อมไป บ่ว่าจะป่วยมันฮอดสิตายพุ่นแล้วทั้งหน้ามันก็เป็นจังซั่น ถ้าเฮาบ่อยากเจ็บไข้ได้ป่วยเฮาต้องกระทำให้ถึงที่สุดของทุกข์บ่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก มันตรงๆเด้ ลางคนก็ไปคิดตัดพ้อเจ้าของลางเทื่อเฮ็ดดีบ่ได้ดีเพิ่นว่าผู้เขาเฮ็ดชั่วเขาคือได้ดีเพิ่นว่าเขาได้ดีแนวใด จังว่าถาม มีโยมมาถามอยู่เด้ เขาทำบาปทำกรรมขายยาเสพติดอย่างเช่นพวกขายยาบ้าค้าค้าของผิดกฎหมายนั่นทำลาย สังคมทำเป็นภัยต่อสังคมไปยังเขาคือร่ำรวยเด้เขาคือทำชั่วเขาเคยได้ดี คำว่ารวยมันก็บ่แม่นความดีเด้ บางเทื่อมันรวยมาโดยการเบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่น อย่างเช่นขายยาบ้านี่แหละ เขาก็รวย ลางคนเขาขายหลายเขาก็มีเงินล้านหลายสิบล้านเป็นธุรกิจบักใหญ่ แต่ว่าสิ่งที่เขาขายมันไปทำลายตินะไปทำลายสติปัญญาคนไปทำลาย ไปทำลายชีวิตครอบครัวของเขาไปทำลายชีวิตคน ไปเสพเห็นบ่มันเมาแล้วมันก็ไปหาลักหาขโมยไปหาขาหาตี ไปหาพิษหาผ่านสังคมเห็นบ่ บางคนก็ฆ่าพ่อตีแม่เห็นบ่บ้านนี้เขาก็จองเวรทีละจองเวรจองกรรมเขาถูก ครอบครัวเขาถูกสังคมเดือดร้อน มันก็พังมันก็เป็นกรรมเป็นเวรเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาเอาไปขายให้เขา เขาเอาไปกินไปใส่แล้วเขาก็ไปฆ่าพ่อตีแม่เห็นบ่เขาก็ไปทำลาย คนทั่วไปทำลายร่างกายสังขารเจ้าของสติปัญญาเจ้าของ แม้สิรวย รวยเป็นแสนเป็นล้านหรือว่าเป็นหลายๆล้านมันก็บ่พ้นจากโทษก็คือบาปคือกรรมคือภัยคือเวร เพราะว่ามัน มันมีแล้วมันรวยด้วยความเดือดร้อนบนความทุกข์ของคนอื่นมันก็เลยเป็นบาปเป็นกรรมเป็นภัยเป็นเวร จังว่าบ่ความรวยน่ะบ่แม่นความดีบางคนก็ว่าเขาเฮ็ด เขาเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมเขาเฮ็ดจังซั่นเขาก็คือรวยเขาก็คือบุญหลายแท้เฮาก็ไปเพ่งใส่ตัวรวยเป็นบุญ ก็เราบ่เกิดใส่ถึงความดี ความดีความสงบร่มเย็นความสำบายกายสำบายใจอยู่แบบปราศจากโทษภัยทั้งหลายทั้งปวง ทำดีเขาก็บ่คิดถึงการความ สำบายโดยที่บ่รวยนะพ่ออยู่พ่อกินพ่ออยู่พ่อเศร้าสำบายใจนอนหลับ กินอิ่มนอนหลับบ่นอนบ่ได้ฝันหลายบ่ต้องไปลบไปหลีไปหลีกไปหนี อยู่ในสังคมโดยความอาถรรพ์โดยความดีเขาก็บ่เกิดตรงนี้นะเขาไปเกิดถึงความรวยเป็นเป็นบุญ ถ้ารวยแล้วก็เป็นคนดีนำเป็นคนสุจริตเอื้อเฟื้อเกื้อกูลซอยเหลือ คนทั่วไปสัตว์ทั้งหลายนี่มันก็แห่งเพิ่มเป็นแห่งเพิ่มความดีเพิ่มบุญเพิ่มโภคทรัพย์เพิ่มประโยชน์ในชีวิตจิตใจจังว่า ให้เฮาแบ่งแยกการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วบ่แม่นว่าทำดีแล้วสิรวย บ่แม่นว่าทำชั่วแล้วสิจน บ่แม่นจังซั่น ความดีกับความรวยมันก็แยกกันชัดเจนอยู่บางเทื่อรวยโดยความบ่ดีก็มี แต่ว่าดีแม้แต่บ่รวยแต่ว่าเฮาก็รวยความสุขใจสำบายใจตัวนี้มันสิเป็นความ เป็นคำสอนทางพระศาสนาเป็นคนบุญทางพระศาสนา บุญทางศาสนาเฮานี่คือคนใดมีสติดีปัญญาดี มีความสงบจิตสงบใจมีความสงบสุขในชีวิตบ่ สร้างความเดือดร้อนให้ตนเองแล้วก็คนอื่นนั่นล่ะเขาเอิ้นคนมีบุญคนมีบุญในพระศาสนาของเฮา บ่แม่นว่าเป็นคนร่ำรวยเป็นแสนเป็นล้านหรือว่าทรัพย์สินหลายหลายร้อยล้าน แต่ว่าสร้างความเดือดร้อนสร้างความทุกข์ความลำบากให้คนอื่นตอนนั้นบ่แม่นคนมีบุญในศาสนาคนบาปตัวนั้นคนบาปแต่ว่าเพียงแค่มี ทรัพย์สินเงินทองที่ไม่ได้มาโดยความบ่ดี ไปสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้คนอื่น ให้สัตว์อื่นทุกข์ใจเป็นโทษเป็นภัยแก่ตนเองแล้วก็คนอื่นในอนาคตภายภาคหน้าต่อๆไป ทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้านี่ลักษณะมันสิเป็นจังซี่ จะว่าให้แยกให้ชัดเจนบุญในพระศาสนาของเฮานี่คือเฮานี่ละพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่คือครูบาอาจารย์นี่ โยกันแบบโดยข้อวัดปฏิบัตินี่อาชีพก็คือบิณฑบาตฉันเป็นวัดคือแม่ใหญ่เฮากับทำกิจวัตรนี่ปัดกวาดเช็ดถูเสนาสนะเดินจงกรม ประพฤติปฏิบัติอยู่กับธรรมชาติอยู่กับธรรมะ บางเทื่อมันอาจสิบ่รวย มันอาจสิทุกข์ๆยากๆเกี่ยวกับเงินทองแต่ว่าเฮากินอิ่มนอนหลับสำบายใจเย็นใจ เฮาก็บ่ได้ไปมีความทะยานอยากความโลภบ่มีตัณหาอีหยังหลายเฮาก็อยู่ด้วยความสุขความสำบายใจ จังว่าเฮาให้เฮาเพ่งเข็มหรือว่าปรับความเห็นปรับทิฏฐิให้มันถูกต้อง บางคนก็เอาแพ้เอาชนะกันลางเทื่อทำบุญก็ทำบุญแข่งกันก็มีเลย เพราะว่าอย่างเขาเอาความรวยเป็นบุญเขาเอาหน้าเอาตาเป็นบุญ เขาเอาวัตถุทรัพย์สมบัติภายนอกเป็นบุญตรงนั้นมันก็บ่ถูกเบิดแล้วก็บ่ผิดเบิดแต่ว่าก็บ่ถูกซะทีเดียวมันก็ขึ้นอยู่กับ ความสงบร่มเย็นความถูกต้อง ความบ่เป็นโทษเป็นภัยแก่ตนเองและก็คนอื่นนำนี่ลักษณะของบุญในพระศาสนา จังว่ามื้อนี้ก็เว้าสู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาจังหันให้ได้ยินได้ฟังแล้วก็เว้าสู่ ญาติโยมทางออนไลน์ที่ติดตามพระอาจารย์ให้ได้ยินได้ฟังกันเล็กๆน้อยๆก่อนกินข้าวเช้าเสาร์วันที่ เจ็ดเดือนกุมภาพันธ์นี่ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟังธรรมะในออนไลน์ก็ดีต่อไปเดี๋ยวสิให้พรเป็นภาษาบาลีตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ไหว้พระพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ